สวัสดีครับ พบกับหมอเคนใน Yimsuay channel อีกแล้วนะครับ วันนี้หมอจะมาพูดถึงชุดฟอกสีฟันเองที่บ้านนะครับ เพราะปัจจุบันนี้มีชุดฟอกสีฟันขายในออนไลน์เยอะมากเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดฟอกสีฟันที่เป็นถาดมีไฟด้วยนะครับนี่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าน้ำยาฟอกสีฟันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของคาร์บาไมด์เพอร์ออกไซด์หรือว่าไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับแพทย์เนี่ยนะครับก็จะใช้น้ำยาที่เป็นคาร์บาไมด์เพอร์ออกไซด์หรือว่าไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์เช่นเดียวกัน แต่ว่าในคลินิกทันตแพทย์เนี่ยก็จะใช้น้ำยาที่มีความเข้มข้นที่สูงกว่า แล้วใครกันนะครับที่เหมาะกับการฟอกสีฟันด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะครับก็คือคนที่ไม่เคยฟอกสีฟันมาก่อนเลย แต่ว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยฟันเหลืองขึ้นก่อนอื่นเลยต้องสำรวจตัวเองก่อนนะครับถ้าเกิดเราจะทำเองที่บ้าน ต้องดูว่าผิวฟันของเราเนี่ยผิดปกติหรือเปล่า ผิวฟันมีสีขาวขุ่นกระดำกระด่างหรือเปล่านะครับหรือว่ามีรอยขรุขระมีรอยหยักมีการสึกมากๆ ข้อที่สองก็คือคนที่มีสีฟันที่คล้ำขึ้นนะครับจากการที่ได้รับสารบางอย่างนะครับแล้วก็พวกที่ชอบรับประทานชากาแฟ อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ฟันเราเนี่ยสีเหลืองขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับแล้วส่วนประกอบอะไรบ้างที่อยู่ในน้ำยาฟอกสีฟันที่เราใช้ที่บ้าน ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็อาจจะมาอยู่ในรูปของ syringe แบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในรูปของคล้ายๆปากกานะครับแล้วก็ที่หัวเนี่ยก็จะเป็นพู่กัน ถ้าเกิดเป็นแบบหลอดเนี่ยก็แค่บีบน้ำยาเนี่ยนะครับออกมาแล้วก็ใส่ในถาดที่เป็นถาดที่จะใส่น้ำยาฟอกสีฟัน ส่วนสำหรับที่เป็นแบบพู่กันเนี่ยนะครับจะใช้วิธีการป้ายลงไปบนตัวฟันสำหรับชุดฟอกสีฟันเองที่บ้านนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของถาดที่เขาขายมาเนี่ยก็จะขายคู่นะครับระหว่างถาดแล้วก็ตัวน้ำยาฟอกสีฟัน ส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆที่มันมีการให้แสงมาด้วยนะครับในถาดทำให้ระยะเวลาการฟอกสีฟันเนี่ยครับน้อยลง เราก็สามารถนั่งทำงานไปหรือว่าดูทีวีไปแล้วก็ฟอกไปด้วยได้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดฟอกสีฟันที่บ้าน